สวัสดีค่ะแหมมาพบกับลูกน้ำพร้อมกับเสียงเพลงดนตรีแล้วก็สถานที่แบบนี้นะคะ แน่นอนละค่ะว่ามันจะต้องมีอะไรเกี่ยวเนื่องกันแต่ว่าตอนนี้นะคะ ลูกน้ำอยากจะบอกว่าลูกน้ำมาอยู่สถานที่บันเทิงแห่งนี้ ย่านธรรมศาสตร์รังสิตที่มีชื่อว่าร้านก้ำกึ่งร้านแห่งนี้นะคะ เป็นร้านที่นิยมของนิสิตนักศึกษาที่นี่กันเลยทีเดียว และแน่นอนค่ะว่าช่วง After School เป็นช่วงที่เราจะตามไปดูกิจกรรมหลังเลิกเรียนของนักเรียนนักศึกษา ว่าเขามีกิจกรรมเด็ด ๆ อะไรทำกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตกปลาเล่นเกมขี่ม้าทำนู่นทำนี่ เล่นหวย โอ้ย เยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีอีก108กิจกรรมนะคะ สุดมันที่เขาจะไปทำกัน และเห็นเวทีแบบนี้นะคะ ลูกน้ำก็คันไม้คันมือคันหู เอ้ยไม่ใช่แค่อยากจะฟังแล้วก็อยากจะร้องเพลงบ้างอะค่ะ บนเวทีแบบนี้นะแต่ว่าเรามีศิลปินตัวจริงที่เขาร้องเพลงที่นี่แล้วก็เล่นดนตรีที่นี่ แต่ขอบอกนะคะว่าไม่ได้เล่นแบบไก่กาอาราเล่นะ เพราะว่าเขาเล่นดนตรีที่นี่ร้องเพลงที่นี่จนได้รายได้เสริมด้วย โอ้โห เก่งจริงๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่า จะเป็นใครนั้น เดี๋ยวรอเขามาดีกว่าเนาะ แต่ตอนนี้ลูกน้ำจะร้องเพลงรอเขาก็ได้ เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคน เมื่อฝนเป็นสายไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เก่งมา ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนเก่งของเราสวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวดีกว่าชื่ออะไรคะ
นี่ครับนัทชัยครับผมธนชัยนาฏกรฮะ
อ๋อนัทชัยมาพร้อมกับแซกโซโฟนตัวเก่งไม่ใช่
คลุย เรียกว่าคลุยอ๋อ
พี่นัทชัยค่ะลูกน้ำอยากถามว่าพี่นัทชัยเรียนที่ไหนคะ
เรียนที่ธรรมศาสตร์นี่แหละครับน้องลูกน้ำอยู่คณะเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่3ครับ
โอ้ไม่ได้ไกลกันนะเขาเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ด้วยนะ เห็นขี้เล่นขี้เล่นแบบเนี้ยก็เรียนเก่งอะเนี่ย
ก็มั่วๆเข้ามาจับฉลากเข้ามาน่ะ
โอ้ถ้าจับฉลากเข้ามาไม่ได้จะอยู่ธรรมศาสตร์หรอกน้ำรู้อย่างมาอย่าพูดอย่างนี้เราปกติเนี่ยหลังเลิกเรียนทำอะไรบ้างคะ
หลังเลิกเรียนนะฮะก็จะนั่งเหล่สาวตามตึกไม่ใช่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ปกติที่เลิกเรียนจะไปซ้อมบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัยที่เป็นนักบาสของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ถ้ามีวันไหนที่ต้องมาเล่นดนตรีก็จะมาเล่นดนตรีที่ร้านนี้ฮะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเก่งทั้งวิชาการดนตรีแล้วก็กีฬาโอ้ยครบสูตรเลยอ่ะผู้ชายคนนี้
แน่นอนฮะ
แล้วสมมุติว่าอย่างเล่นแซกเนี่ยเริ่มเล่นได้ยังไงคะ
เริ่มเล่นจากการที่ตอนเด็กๆอยู่วงโยธวาทิตครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยก็เล่นเล่นพัฒนาไปเรื่อยจนมาได้เล่นแบบเล่นวงสตริงอย่างนี้หรือว่าเป็นวงเล่นตามร้านอย่างนี้ก็ลองเล่นมาเรียนรู้แล้วก็เป่าตามคีย์คอร์ดกีตาร์อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆฮะจน improvise ง่ายๆได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เธอหากมันในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหนคงจะทำให้ใจยิ้มคงได้บอกกันว่ารักเธอไม่ไกล ผมจะทำอะไรมากมายที่ยังค้างคาใจถึงวันนั้น
เรามาร้องเพลงที่นี่ได้ยังไงอะคะเพราะว่าเห็นว่าร้องที่นี่เล่นดนตรีที่นี่ได้รายได้ด้วย
ใช่ครับก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ร้านจ้างวงดนตรีก็ต้องมีรายได้ให้นะซึ่งเรื่องของเรื่องคือตอนปีหนึ่งฮะก็มีเพื่อนชวนบอกว่ามาเล่นร้านหน่อยมาร้องให้หน่อยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
พี่ก็เลยอารมณ์แบบเอ้ยจะดีอ่ะร้องเพลงไม่เป็นนะ
อืม
ร้องไม่เป็นนะก็ลองมาเล่นดูมาออดิชั่นดูก็ได้เล่นจนยาวมา3 ปีแล้วฮะ
อ๋อแล้วในวงเนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรคะเป่าแซกอย่างเดียวหรือว่าร้องนำด้วย
ร้องนำครับแล้วก็มีเป่าแซกครับแล้วก็จะมีกีตาร์คนหนึ่งแล้วก็มีคาฮอนเป็นมือ percussion คนหนึ่งฮะ
อ๋อ ก็เรียกว่าเต็มวงมาเลยทีเดียวใช่ไหมถือว่า
ใช่ฮะแต่เป็นวงเรียกว่าเป็นวง folk song ไม่ใช่วงเต็ม
อ๋อเป็นวงโฟล์คเพราะว่าไม่ใช่กองชุดใหญ่ๆ
ใช่ไม่ใช่กองชุด ผมจะทำให้เธอยิ้มคงได้บอกคำว่ารักเธอเพียงไร ผมจะทำอะไรมากมายที่ยังค้างคาใจ
อยากจะถามว่าเคยมีไหมที่แบบเราเล่นๆอยู่แล้วมีผู้หญิงส่งสายตาปิ๊งปังให้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าส่งสายตาเป็นปังน่าจะเป็นสองคนข้างๆพี่มากกว่าคงไม่ใช่พี่เพราะว่าปกติสองคนข้างๆนะมือคาฮอนกับมือกีตาร์ที่จะโดดเด่นกว่าพี่เยอะเลย
ทำไมล่ะคะ จะฮอตว่างั้น
ใช่จะฮอตมากกว่าเขาอาจจะชอบนักดนตรีไม่อาจจะชอบนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อ๋อแต่จริงๆแล้วนักร้องเขาก็มีเสน่ห์นะเพราะว่าเป็นตัวนำของวงใช่ไหม
แล้วน้องลูกน้ำคิดว่าพี่มีเสน่ห์ไหม
วิ โอ้ยเราอย่าชงกันเองสิเราถามคำถามกันดีกว่าเนาะ
อ่าอ๋อใช่ ฮะ
วันหนึ่งเนี่ยเล่นกี่ชั่วโมงคะ
วันหนึ่งเล่น2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงถึงกี่โมงเลยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ จะเป็นเล่นตั้งแต่ช่วง 3 ทุ่ม 15ถึง 4 ทุ่ม
3
15แล้วก็พักไปถึงประมาณ 4 ทุ่ม 45แล้วก็เล่นถึง 5 ทุ่ม 55
โอ้ยแล้วอย่างเงี้ยกว่าจะกลับไปหอก็จะอาบน้ำนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปตื่นไปเรียนทันเหรอคะ
เรื่องธรรมดาเพราะพี่เป็นคนมีความรับผิดชอบสูงมากนะฮะซึ่ง จริงๆไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ล้อเล่นล้อเล่นไปฮะ
ยอตัวเองมากเลยอะ
ไปเล่นฮะไปเรียนฮะไปเรียนอยู่ฮะ
แต่ว่าเราก็ต้องแมวได้ถูกต้องใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ บอกว่าความรักฉันโดนนะวันนี้อยากฉันรู้จักเธอกับเราเธออยากทำรักกันทางที่ฉันรู้เธอเกือบจะตายรู้ไหมเธอว่ารักเป็นเพียงกับเราใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว
โอ้โห เพราะมากไม่ได้ดีแค่หน้าตานะเนี่ยเขายังเสียงดีอีกด้วยนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมหลังเลิกเรียนดีๆที่ลูกน้ำมาฝากเพื่อนๆค่ะอยากจะบอกว่าสามารถทำตามได้นะคะที่จะแบบหากิจกรรมยามว่างนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่เป็นเวลาว่างถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีเวลาว่างก็หาอะไรทำให้มันเกิดประโยชน์มากกว่า
ใช่หารายได้ได้ด้วยเก่งมากแล้วเอาเป็นว่าต่อไปนะคะลูกน้ำจะพาไปดูกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษาที่ไหนเนี่ยต้องอย่าลืมติดตามกับ
ใช่หาครับ
After School ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวขอลูกน้ำเนี่ยขอไปนั่งฟังพี่นัทแบบเต็มๆเลยได้ไหมคะโอเคงั้นเราลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ สวัสดีฮะ